สวัสดีจากฟินแลนด์นะคะทุกคน วันนี้มุนมาเก็บแครนเบอรี่นะคะ พาทุกคนมาดูป่าแครนเบอรี่ด้วยกันค่ะ ลุยน้ำเก็บนะคะทุกคน แครนเบอรี่จะเกิดในป่าที่เป็นน้ำขังแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าป่าซั่วนะคะ ภาษาฟินแลนด์ จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ขึ้นมากับหญ้ามอสค่ะ ข้างล่างมันจะเป็นน้ำนะทุกคน เวลาเราเหยียบลงไปมันจะแฉะๆนะคะ ข้างบนจะเป็นมอสนะคะ เวลาเก็บต้องใส่รองเท้าบูทมาด้วยแบบนี้ค่ะ แครนเบอรี่จะเป็นเบอร์รี่ตัวสุดท้ายของฤดูการเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ กว่าจะได้เก็บค่ะทุกคนก็หนาวแล้วอะค่ะ นี่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานะคะ วันนี้ที่มาเก็บ ราคาก็ดีกว่าบลูเบอร์รี่นิดนึงนะคะ เห็นเขาขายกันที่ตลาดลิตรหนึ่งประมาณ แปด ยูโรนะคะ อันนี้มุนเก็บกินเองนะคะ ทุกคนไม่ได้เอาไปขายนะคะ เก็บกินเองค่ะ ไม่เคยเก็บขายเลยค่ะอันเนี้ย เพิ่งเคยเจอป่าครั้งแรกเนี่ยค่ะทุกคนตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์ อยู่มาตั้งหลายปีไม่เคยเก็บเลยค่ะ เนี่ยครั้งแรกเลยค่ะที่มาเจอป่า มาลองเก็บดูซิเป็นยังไงแครนเบอรี่ที่ฟินแลนด์จะมีสองสายพันธุ์นะคะ พันธุ์ลูกใหญ่กับพันธุ์ลูกเล็กค่ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่นะคะ สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของฟินแลนด์ค่ะ ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวก็ประมาณเดือนตุลาคมนะคะ จะเริ่มสุก รสชาติเปรี้ยวมากค่ะทุกคน เปรี้ยวปี๊ดเลยค่ะ ไปอ่านเจอมานะคะ ในเว็บของคนฟินแลนด์เขาบอกว่าช่วงเวลาเก็บเกี่ยวที่ดีที่สุดนะคะ คือช่วงที่อากาศเริ่มติดลบในตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศติดลบเขาบอกว่าความหนาวนะมันจะช่วยลดความเปรี้ยวของแครนเบอรี่ค่ะทุกคน ช่วงที่อากาศเริ่มจะติดลบสักประมาณสักศูนย์องศานะคะ เขาบอกว่าทำให้แครนเบอรี่มีรสชาติที่ดีค่ะ มันจะไม่เปรี้ยวมากเขาว่างั้นนะคะ จริงๆยังสุกไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าเขายังมีความแบบว่าแดงอมชมพูนิดๆนะคะ ถ้าสุกจัดๆเขาต้องสีแดงเข้ม แดงค้ำๆหน่อย แดงช้ำๆมันจะอร่อยค่ะ
โอ้ตัวเหมือนทุกคน
แต่ลูกใหญ่มากเลย เก็บแล้วก็เพลินดีนะคะทุกคน มนเก็บไปทำน้ำผลไม้นะคะทุกคน ว่าแล้วก็มีเรื่องเล่าค่ะทุกคน คนฟินที่บ้านเนาะ คือแฟนมนอ่ะ แกเคยเป็นกรวยไตอักเสบแบบเฉียบพลันนะคะ หลายปีที่แล้ว พอไปโรงพยาบาลเนาะ กลับมาพักฟื้นที่บ้าน พยาบาลเขาแนะนำให้ดื่มน้ำ karpalo นะคะ น้ำแครนเบอรี่เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าให้ดื่มให้มากที่สุดเท่าที่เราจะดื่มได้นะคะ ให้เลือกดื่มแบบ แบบที่มันเป็นสูตรสกัดเข้มข้นที่ไม่ได้ผสมน้ำตาล ไม่ได้ผสมน้ำนะคะ เขาบอกว่ามันจะช่วยลดอาการของคนที่เป็นกรวยไตอักเสบ หรือว่าคนที่เป็นท่อปัสสาวะอักเสบค่ะ มันช่วยได้ แต่มันถ้าสูตรที่มันไม่ได้ผสมน้ำตาลนะทุกคน มันเปรี้ยวแบบ ถ้าใครเคยกินเนาะแบบเปรี้ยวมาก ต้องกั้นใจดื่มนะคะ เอาจริงๆนะต้องกั้นใจดื่ม มันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวสุดๆอะ วิธีทำน้ำผลไม้ก็ง่ายๆค่ะทุกคน ถ้าคนที่ไม่มีเครื่องทำนะคะ ก็ใช้แบบง่ายๆเลยคือใช้หม้อต้มธรรมดาเนี่ยค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ต้ม แล้วก็กรองนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เก็บแครนเบอร์รี่ที่ฟินแลนด์นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ